สวัสดีคร
สวัสดีครั
บั
บ
สวัสดีครับพี่โจ
สวัสดีครับพี่นิคมครับผม
ครับโอ้โห เป็นยังไงพี่รู้สึกเหมือนไม่ค่อยสบาย
เอออ๋อสบายดีครับผม
ครับผมวันนี้เหมือนเดิมอยู่กับพี่โจคนเดิมนะครับ
ครับผม ครับ
วันนี้เรามีเครื่องกลึงนะครับราคาย่อมเยาพิเศษนะครับแล้วก็ในเดือนมิถุนายนนะครับ
ครับผม
เราลดราคาพิเศษด้วยนะครับเดี๋ยวไปตามดูกันที่
ครับ
หน้าเพจเลยนะครับว่า
ครับผม
ลดเยอะขนาดไหนนะครับหากท่านที่ซื้อไปแล้วไม่ต้องเสียใจนะครับเรามีโปรโมชั่นพิเศษให้เหมือนกันนะครับ
ครับ ครับผม
นี่เพื่อเป็นการไม่ให้เสียนาฬิกา
ครับเสียเวลาครับผม
นะครับเดี๋ยวเราเข้าเรื่องเลยแล้วกัน
ครับผม
นะครับนี่เครื่องกลึงรุ่น MC1000 นะครับตัวนี้กลึงได้ยาวสุดได้ถึงขนาดเมตรหนึ่งนะครับนี่ถ้าเกิดว่า
นี่ครับต่อได้
เราสั้นๆเราไม่ต้องต่อนะครับแต่
อืม อันนี้เรา
เรามีขาต่อให้แถมให้ด้วยนะครับ
ครับผม อันนี้เราทำสั้นๆเราก็เลยไม่ต่อครับ
นี่นะครับ ใช่ครับนี่นะครับวันนี้พี่โจทำอะไรครับตัวนี้
อืม ทำครกครับผม
ทำครกเหรอครับนี่
ครับผมครกนะครับ
นะ ผมเห็นพี่ไปเดินหาเก็บเศษไม้นะครับ
<laughs>
นี่จริงๆนะครับเศษไม้นะครับมีค่าอย่าทิ้งนะครับจริงๆเอามารวมกันอัดกาวนะ
ครับผม ครับ เนี่ยมาอัดกาว
ใช่ครับจริงๆถ้าเกิดมีเครื่องนะมันทำได้สารพัดไม่ว่าด้ามจอบด้ามเสียมด้ามมีดนะครับ
ครับผม อืม ครับ ครับผม ใช่ อืม
อเนกประสงค์ถ้าเกิดทำครกได้นะ
ครับผม
แจกันเนี่ยสบาย
ครับผม
นะครับพี่โจผมขอดูหน่อยนะครับว่าตัวนี้ลองเปิดเครื่องให้ดูสักนิดนึงแล้วกันพี่ผมอยากฟังเสียง
ได้ครับ ครับผม
นะครับนี่
อ่า
อันตรายไหมพี่
นี่ครับ
โอ้โห นิ่มๆเลยนะพี่นะ
นิ่มๆครับไปเรื่อยๆอันนี้
ครับ นี่นะครับเรื่อยๆเลยนะครับ
เปิดไปให้ดูก่อนนะครับ
นี่นะครับ
ครับผม
ขนาดมอเตอร์550 วัตต์นะครับไฟบ้าน220ก็คือเสียบไฟบ้านใช้ได้เลยนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับท่านที่
อืม อืม ครับ
มีเครื่องกลึงแล้วนะครับวันนี้เราลดราคาพิเศษนะครับ
ครับผม
เป็นมีดกลึงชุด5เล่มในราคาพิเศษนะครับเดือนนี้เรามีแต่ลดนะครับเจ้าอื่นเขาขึ้นราคานะครับเราไม่ขึ้นเราลดราคาอีกต่างหากนี่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าราคาเท่าไหร่แต่ว่าเป็นราคาพิเศษแน่นอนนะครับ
ครับผม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมีเครื่องกลึงนะครับ พี่แบงค์ครับผมขอหัวจับนะครับนี่นะครับหัวจับราคาพิเศษขนาด5นิ้วนะครับถ้าเกิดว่าเราจะขวานนะครับเรามีจริงๆเรามีแป้นยึดนะแถมให้
ครับผมมีครับ
นะครับแต่ถ้าเกิดท่านที่ ไม่อยากใช้แป้นยึดนะครับอยากได้หัวจับนี่นะครับหัวจับราคาพิเศษจับได้ถึงขนาด5นิ้วนะครับหากสั่งซื้อพร้อมเครื่องเราก็ลดราคาพิเศษให้เหมือนกัน
ครับ
นะครับตอนนี้เรามีช่องทางการสั่งซื้อเยอะมากนะครับพี่โจ
ครับผม ครับผม
นะครับ Lazada Shopee JD NocNoc ทาง Facebook YouTube นะครับทางไลน์ก็มีนะครับนี่นะครับช่องทางการสั่งซื้อของเราเยอะมากนะครับถ้าเกิดว่าจะสอบถามข้อมูลนะครับโทรมาได้นะครับที่เบอร์
ครับ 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 ครับผม
096 935 907 นะครับ
ครับผม
และอีกเบอร์หนึ่งนะครับถ้าเกิดเบอร์นี้โทรติดยากนะครับอีกเบอร์หนึ่ง 0863871901 นะครับ วันนี้พี่โจ
ครับผม
ก่อนจะจากกันไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ครับผม
Subscribe และอย่าลืม
กดกระดิ่งครับผม
นี่นะครับ วันนี้ผมกับพี่โจและทีมงานอีก 100 กว่าชีวิตของเราต้องขอลาไปก่อน
ครับผม ครับผม
ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ